สวัสดีครับผม เสร็จแล้วครับผม 12 นิ้ว 6 ดอก แล้วก็ 8 นิ้ว 6 แหลม 8 นิ้ว 4 นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ภูเขานะครับ ขาวทั้งตัวนะครับผม ตัวนี้เป็นชั้นวางครับ ตู้จะวางบนนี้นะครับผม วางบนนี้แล้วก็พับมา แล้วก็มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น 8 นิ้วนะครับ เอา 8 นิ้วลงแล้วก็พับมันได้เสมอกันนะครับผม ประมาณนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งบนครับ สีกำลังจะแห้งครับผม พอตู้มันหนัก อาจจะเป็นรอย ประมาณนี้ ด้านข้างครับผม ส่วนด้านในวาง power ก็ประมาณนี้ครับ ทำที่วางให้หมดแล้ว ประมาณนี้ นี่ก็วาง power นะครับ ดอกก็จะเป็นของตัวนี้ครับผม แบบนี้ครับ 6 ดอก ก็จะอยู่ประมาณนี้ ด้านนี้ตรงนี้วางแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้จะขยับมาอีกนิดนึง วางแบตเตอรี่ ยกขึ้นยกลงได้ครับ แล้วแต่ ประมาณนี้ครับผม